สวัสดีครับผมจากสำนักแต่งGODTOWAนะครับสำนักแต่งGODTOWAของเรานะครับ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวเรื่องของ Alphard Vellfire นะครับ เฉพาะทางนะครับผมวันนี้สำนักแต่งGODTOWAของเรานะครับ มีคลิปดีๆครับ เกี่ยวเรื่องของระบบเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในการขับขี่นะครับของรถ Alphard Vellfire นะครับ ก็คือเป็นระบบ PKSB นะครับผมซึ่งเป็นระบบเบรกช่วยจอดนะครับ ระบบ PKSB นี้ครับก็ เป็นระบบ เบรกช่วยจอดนะครับ ซึ่งระบบเบรกช่วยจอดคือเวลาเราเดินหน้าหรือถอยหลัง ไม่ใช่เป็นแบบที่วิ่งไป แล้วมันเบรกให้เองวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับผม ซึ่งระบบ PKSB ตัวนี้นะครับ จะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถ้ามันเลยอย่างนั้นเนี่ย ถ้าใครถอยหลังเร็วๆ หรือ เข้าซองเร็วๆอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ทำงานนะครับผม ระบบนี้ครับจะใช้งานก็ต่อเมื่อนะครับผม ก็คือเราต้องการ เดินหน้านะครับผม เกียร์เข้าซองนะครับ ด้วยความเร็ว ไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเข้าไปเนี่ยแต่เข้าไปเผลอเหยียบคันเร่งเนี่ยมันอาจจะชน แต่ตัวนี้มันจะมีระบบ เนี่ยครับเมื่อเหยียบแป้นคันเร่งมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเบรกให้เองนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ถือว่า ช่วยนะครับ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์นะครับ คอยจับนะครับ เป็นระบบอัลตราโซนิกนะครับผม ที่จะคอยจับพื้นผิวนะครับ วัตถุนะครับ ว่าเอ้ยมันใกล้ชนแล้วระบบมันจะเบรกให้เองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นระบบที่เพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ได้ดีมากเลยนะครับผม ระบบ PKSB นะครับ ปกตินะครับ ก็ทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเปิดระบบมันนะครับ มันก็ทำงานให้ออโต้เลยอยู่แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ แต่ก็มีปัจจัยบางอย่างนะครับ ที่อาจจะทำให้ตัวระบบ PKSB เนี่ยครับ ไม่ทำงาน ปัจจัยแรกนะครับ ก็เกี่ยวเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับหิมะตกนะครับ แต่บ้านเราก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็อาจจะเป็นพวกฝนตกที่โคลนนะครับ หรือสิ่งสกปรกนะครับ มาบดบังเซ็นเซอร์นะครับ นะครับผมแล้วก็เรื่องของแสงสะท้อนนะครับ ที่มาโดนเซ็นเซอร์นะครับผม ซึ่งเซ็นเซอร์ของในตัว PKSB เนี่ยครับมันจะใช้ระบบอัลตราโซนิกนะครับผมเหมือนกับค้างคาวนะครับ ที่สะท้อนไปแล้วก็สะท้อนกลับนะครับ เพื่อส่งข้อมูลนะครับ ถ้ามันมีแสงสะท้อนปุ๊บมันอาจจะงงๆนะครับ อาจจะไม่ทำงานนะครับผม แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของแรงดันไฟของรถยนต์นะครับ ถ้าแรงดันไฟมันน้อยนะครับเซ็นเซอร์มันก็อาจจะทำงานผิดปกติ ซึ่งตอนนี้นะครับก็พบกับลูกค้าที่มีปัญหา ตัวเนี้ยบ่อยมากก็คือลูกค้าโทรมาหาผมก็คือแบตหมดแล้วไปจ้ำไฟตัวเนี้ยมันขึ้นโชว์มา อันนี้คือเป็น point สำคัญนะครับ ซึ่งมันจะโชว์ว่า PKSB off นะครับกระพริบปึ๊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 บลูกค้าบางคนก็ตกกระจายว่าเอ้ยขับแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ PKSB นะครับ ก็คือมันจะกระพริบนะครับ ถ้ามันไม่ทำงานที่หน้าปัดนะครับ กระพริบแวบแวบแวบนะครับ ก็แปลว่าระบบตัวนี้ไม่ทำงาน ก็คือเราสามารถขับรถได้ปกตินะครับ ผมไม่ต้องตกกระจายนะครับ ก็คือ 1 ต้องดูที่สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ 1 เรื่องของตัวอะไรมาบังเซ็นเซอร์ หรือว่ากระดาษมาปิดบังเซ็นเซอร์ มันก็จะโชว์ ถ้าแก้ที่จุดมันถูกมันก็หายไปนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ที่ลูกค้าโทรมาบ่อยก็คือเกี่ยวเรื่องของ จัมแบบสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟมันก็จะโชว์แล้วดับเครื่องสตาร์ทใหม่มันก็โชว์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็คือเราวิ่งด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ภายใน 5 6 หรือ 6 วินาที ไฟที่โชว์ว่า off มันก็จะหายไปนะครับ ระบบเซ็นเซอร์มันก็ทำงานปกติเป็นเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เกี่ยวเรื่องของระบบตัวนี้นะครับผม เพราะตัวนี้เป็นระบบเบรกช่วยจอดเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีผลต่อการขับขี่นะครับผม แต่ถ้าใครนะครับลองทำตามที่ผมแนะนำแล้วไม่หายนะครับ ก็สามารถนำเข้ามาที่สำนักแต่งGODTOWAของเราได้ครับยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และต้องการดูคลิปไหนนะครับ หรือต้องการข้อมูลตัวไหนครับ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะจัดตามให้นะครับ วันนี้ครับสำนักแต่งGODTOWAของเรานะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ